ที่หมู่บ้านอุรุเวลาเสนานิคมนั้นมีทิดาเศรษฐีชื่อสุชาดาในวัยสาวเคยบนบานต่อรุกขเทวดาที่สิงสถิตที่ต้นใส่ขอให้มีสามีที่มีทรัพย์สมบัติชาติตระกูลเท่าเทียมกันและขอให้ได้บุตรคนแรกเป็นชายเมื่อได้สมความปรารถนาแล้วนางจึงได้เตรียมแก้บนด้วยการหุงข้าวมรุป,ปายาดด้วยน้ำนมโค ถวายแก่รุกเทวดาแมนางสุชาดาแมนางสุชาดาเกิดอะไรขึ้นเหรือปุนาถึงได้วิ่งหน้าตาตื่นมาอย่างนี้น่ะสงสัยรุกเทวดาจะมาเตรียมรับเครื่องบวญบาลของแม่นางอยู่ที่ต้นไทรตรงโน้นแน่แล้วข้าเห็นมากับตาพระองค์มีรัศมีออกมารอบตัวดูงดงามจริงๆพวกเจ้าเร่งมือเข้าปุนาเจ้ารีบไปนำถาดทองคำมาใส่ข้ามัธุปายาต เราจะได้รีบนำไปถวายท่านรุกขเทวดาความปรารถนาที่บนบานไว้ได้รับผลสำเร็จแล้วข้าแต่ท่าน พระเจ้าขอถวายข้ามัทุปายาตกับภาชนะทองที่รองใส่มานี้ขอท่านจงรับไว้ด้วยเถิด เราขออธิษฐานว่าถ้าจะได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณขอให้ถาดทองนี้ลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปแต่ถ้าไม่สำเร็จสมประสงค์ก็ขอให้ถาดนี้ลอยล่องไปตามกระแสน้ำเถิด เจะมีพระพุทธเจ้าสามพระองค์ตรัสรู้ธรรมไปเมื่อไม่นานนี่ก็กำลังจะมีพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมเกิดขึ้นอีกพระองค์หนึ่งแล้วสินนะ เราเป็นพราหมณ์ชื่อว่าโสธิยะเห็นท่านแล้วรู้สึกลืมสายศรัทธาเราขอมอบยาคาแปดกรามนี้ให้ท่านขอท่านจงรับไว้ด้วยเถิด ตราบใดที่เรายังไม่ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณถึงเลือดและเนื้อจะเหือดแห้งไปเหลือแต่นังเอ็นกระดูกก็ตามทีเราจะไม่ลุกไปจากบัลลังนี้